สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ สามห้าสี่ นะคะ อี พี ที่ สามห้าสี่ นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด หกสิบสาม รายการค่ะ หกสิบสาม รายการนี้นะคะ องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ องค์ละ สามร้อย บาททุกๆรายการนะคะ พี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ มี หกสิบสาม รายการนะคะพี่ๆนะ ลูกค้าสามารถขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ สามารถขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้ง แล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ หลวงปู่สุขค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหน้า รายการที่หนึ่งด้านหลัง รายการที่หนึ่งด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ หลวงปู่สุขค่ะ รายการที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองนะคะ เหรียญพระพุทธชินราช ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามด้านหน้าค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อชมค่ะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหน้าค่ะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ รายการที่สามด้านหลัง รายการที่สามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญกลมนะคะ ลงยาสีเขียวรายการที่สี่ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลังค่ะ รายการที่สี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญกลมลงยาสีแดงค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกพระปิดตาค่ะด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ รายการที่เจ็ดด้านหน้าค่ะ รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการที่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดด้านหน้าค่ะ พระจกบาทนะคะ ด้านหน้า รายการที่แปดด้านล่าง รายการที่แปด ด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าพระลือโขงนะคะ รายการที่เก้าด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหน้า รายการที่สิบ รายการที่สิบด้านหลังค่ะ สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นมีดค่ะ สิบเอ็ดมีดนะคะ รีดหลวงมีดหลวงปู่สุขค่ะ สามร้อยบาท ทุกรายการนะคะ อี พี นี้นะคะ วัดป่าคลองมะขามเฒ่ามีดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองนะคะ ด้านหน้าค่ะ พระปิดตา รายการที่สิบสอง สิบสองด้านหลัง สิบสองด้านข้าง <coughs> ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามนะคะ รูปหล่อพ่อทบค่ะ สิบสามด้านหน้า สิบสามด้านหลัง สิบสามด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่ด้านหน้าค่ะ เหรียญวัดบางน้ำวนนะคะ สิบสี่ เหรียญไซยิดค่ะ ด้านหน้า สิบสี่ด้านหลัง สิบสี่ด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่อีค่ะ สิบห้าด้านหน้า สิบห้าด้านหลัง สิบห้าด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ สิบหกด้านหน้า สิบหกด้านหลัง สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเหรียญหล่อพ่อไปค่ะ สิบเจ็ดด้านหน้า สิบเจ็ดด้านหลัง สิบเจ็ดด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดพระปิดตาค่ะ สิบแปดด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าเหรียญพ่อจงค่ะ สิบเก้าด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง สิบเก้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบด้านหน้าค่ะ ยี่สิบด้านหลังค่ะ ยี่สิบด้านข้าง ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ เหรียญหล่อ ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง ยี่สิบเอ็ดด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง ยี่สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ยี่สิบสามด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลังค่ะ ยี่สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เหรียญหล่อพระคงค่ะ ยี่สิบสี่ด้านหน้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง ยี่สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าด้านหน้าค่ะ ยี่สิบห้าด้านหลัง ยี่สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกด้านหน้าค่ะ เหรียญหล่อ ยี่สิบหกด้านหลัง ยี่สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบแปดด้านหลัง ปีสามหก ยี่สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รุ่นบารมีท่วมทันค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะ ยี่สิบเก้าด้านหน้า ยี่สิบเก้าด้านหลัง ยี่สิบเก้าด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้าก้น ต่อไปรายการที่สาม สามสิบพระปิดตาค่ะด้านหน้า สามสิบด้านหลัง สามสิบด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเหรียญหล่อหลวงพ่อดำค่ะ สามสิบเอ็ดด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลัง สามสิบเอ็ดด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองพระปิดตาพระพังพการค่ะ สามสองด้านหน้า สามสิบสองด้านหลัง สามสองด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ สามสามด้านหน้า สามสิบสามด้านหลัง สามสามด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่เหรียญพ่อทบค่ะ สามสิบสี่ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งแปด สามสี่ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบห้า สามห้าเหรียญหล่อพ่อไปค่ะ สามสิบห้าด้านหน้า สามห้าด้านหลัง สามห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก สามสิบหกนะคะ เหรียญพระพุทธโสธรค่ะด้านหน้า สามหกด้านหลัง สามหกด้านข้าง ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดปิดตาค่ะ สามเจ็ดด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลัง สามแปดพระลีลาค่ะด้านหน้า สามแปดด้านหลัง ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามสิบเก้ามีดค่ะ ของหลวงพ่อเงิน สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบ สี่สิบพระปิดตาค่ะ สี่สิบด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดพระปิดตาค่ะด้านหน้า สี่สิบเอ็ดด้านหลัง สี่เอ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สองพระปิดตาพ่อแก้วค่ะ สี่สิบสองด้านหน้า สี่สองด้านหลัง สี่สองด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบสามค่ะ สี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกด้านหน้า สี่สิบสามด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งหก สี่สิบสามด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่รูปหล่อพ่อทบค่ะ สี่สี่ด้านหลัง สี่สี่ด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า พระรอดค่ะ สี่สิบห้าด้านหน้า สี่ห้าด้านหลัง สี่สิบห้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบหกเหรียญหล่อค่ะ สี่สิบหกด้านหน้า สี่หกด้านหลังค่ะ สี่สิบหกด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า สี่เจ็ดด้านหลัง สี่เจ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดเหรียญหล่อพ่อกันค่ะ สี่สิบแปดด้านหน้า สี่แปดด้านหลัง สี่แปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหน้า สี่สิบเก้าค่ะ สี่เก้าด้านหลัง สี่เก้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบด้านหน้าค่ะ ห้าสิบด้านหลัง ห้าสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ห้าสิบเอ็ดเหรียญพระพุทธโสธรด้านหน้า ปีสองสี่หกศูนย์ ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง ห้าสิบเอ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสองเหรียญหล่อนะคะ ด้านหน้าห้าสิบสอง เหรียญหล่อหลวงพ่อปื้มค่ะ ห้าสองด้านหลัง ห้าสองด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามพระปิดตา ห้าสามด้านหลัง ห้าสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสาม ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสี่ด้านหน้าค่ะ ห้าสี่ด้านหลัง ห้าสิบสี่ด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรค่ะ ห้าสิบห้าด้านหน้า ห้าห้าด้านหลัง ห้าสิบห้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าสิบหกเหรียญพระยาพิชัยดาบหักค่ะ ห้าสิบหกด้านหน้า ห้าสิบหกด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งสาม ห้าสิบหกด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ห้าสิบเจ็ดด้านหน้า ห้า ห้าเจ็ดด้านหลัง ปีสองห้าสามหก ห้าเจ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดพระปิดตาค่ะ ห้าแปดด้านหลัง ห้าแปดด้านข้าง ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้าด้านหน้าค่ะ ห้าเก้าด้านหลัง ห้าเก้าด้านข้าง ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบด้านหน้าค่ะ หกสิบด้านหลัง หกสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ หกสิบเอ็ดด้านหลัง หกสิบเอ็ดด้านข้าง ต่อไปรายการที่หกสิบสองพระปิดตา หกสองด้านหลัง ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสามพระพุทธโสธรค่ะ หกสิบสามพระพุทธโสธร ด้านหน้าค่ะ ปีสองสี่หกศูนย์ หกสามด้านหลัง หกสามด้านข้าง ค่ะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ หกสิบสามรายการนะคะ วันนี้นะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ